สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวแพ้วจะทำ Kartoffelsalat นะคะ Kartoffelsalat มันฝรั่งสลัดนะคะเนาะเมื่อวานไปขุดมันฝรั่งมาแล้วมันโดนพลั่วโดนเสียมโดนอะไรเงี้ย สาวแพ้ก็ล้างล้างล้างปอกเปลือกแล้วก็ล้างเดี๋ยวเราตรงไหนนั่นเราก็ป่านทิ้งนะ เมื่อวานไปขุดมาเนี่ยไอ้ที่มันโดนเสียมโดนอะไรก็กินก่อนนะเพื่อนๆ สาวแพ้ก็จะหั่นลงหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงไหนที่มันเป็นตำหนิตำไรเราก็เดี๋ยวเราก็เอาออก Hallo Kollege, Kollegin, heute mache ich Kartoffelsalat. In Switzerland sagt man Kartoffelsalat, ich weiß nicht andere Land was sagen. Ich schneide nicht gerade in Pfanne, in Topf, nachher koche ich. Kochen mit Bouillon. หั่นอย่างนี้นะเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต้มนะคะ ต้มกับบุยอ บุยอบ้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะ คนไทยเรียกอะไรเอ่ย ก็เหมือนคนอ ก้อนคนอก้อนคนอผงบ้านเราอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วแพ้วก็จะหั่นอย่างนี้เนาะ อย่าบางมากเพื่อนๆบางมากเดี๋ยวมันเละนะคะ ต้มใส่กับบุยอเนี่ย พอต้มเสร็จเดี๋ยว ไปดูกันว่าต้มใส่อะไรบ้างสาวแพ้วต้ม หั่นก่อน ขอตัวหั่นก่อนแป๊บนะคะ Gestern ich bin in Garten gewesen, Kartoffeln aufnehmen und dann ich habe ein bisschen keine Maschine, oder? Wir haben selber mit, wie heißt es, zum Aufnehmen und dann ein bisschen falsch gegangen, kaputt gemacht und dann dies muss essen, sonst nicht mehr gut. Darum mache ich Kartoffelsalat.
So viel.
ตอนนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราไปต้มกันค่ะ ไปต้มสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่าสาวแพ้จะปรุงยังไงนะคะ Jetzt ich habe fett, ich schneiden, jetzt ich koche Moment nachher. Kann Sie schauen oder gucken, was ich mache. Kartoffelsalat. ช่วงที่รอมันฝรั่งสุกเราก็ไปเตรียมเสียเวลา คนที่นี่เขาเรียกเสีย ที่สวิตนี่เขาเรียกเสียเวลาเนาะ ประเทศอื่นเรียกอะไรไม่รู้เนาะ Wenn ich warten Kartoffeln gut kochen, ich parat an Sevela. In den Switzerland sagt man Sevela, aber andere Deutschland und ich weiß nicht was sagen. Ich mache ein Sevela Salat. ถ้าคนไทยภาษาไทยเราก็เรียกเสียเวลาเพื่อนๆประมาณนั้นเนาะ เราใส่เวลาเราต้ม Kartoffeln มันฝรั่งเสร็จแล้วเราก็เอานี้ใส่ไปด้วย นะคะ เขาเรียกเสียเวลาสลัดที่สวิตเนาะเขาก็จะกินอย่างนี้เลย ทำแล้วทำเสร็จก็จะใส่ตู้เย็น สัก2 ชั่วโมงนะ Aber meine Kochen Seewela-Salat, Kartoffelsalat, ich mache, wenn fertig, ich mache einen Kühlschrank. 2, 3 Stunden vor Essen. Und dann Kartoffeln ist gut, sind gut, sagt man. เราก็หั่นประมาณนี้นะเพื่อนๆ Ich weiß nicht, diese Spezialität von Swiss oder nein, ich keine Ahnung. Ich habe von Swiss Leute gelernt. สาวบ้านแพ้วเรียนกับคนสวิตนะคะทำไอ้มันฝรั่ง สลัดมันฝรั่งเนี่ย ธรรมดาก็แล้วแต่ใครจะหั่นแบบไหนนะหั่นเล็กๆก็ได้นะแต่สาวแพ้วชอบหั่นใหญ่ๆ Kommt der Fahrer war heute gerne und was schneiden kleiner oder schneiden groß, ich hab gerne so geschnitten. Kann man nachher muss man schauen, noch mal etwas drin. เดี๋ยวรอนะคะว่าสาวแพ้วจะใส่อะไรอีก ตอนนี้มันฝรั่งเขากำลังเดือดนะคะเพื่อนๆสาวแพ้วจะช้อนเอาฟองนี้เขาออกหน่อยสาวแพ้วจะไม่ใส่น้ำเยอะ เพราะเดี๋ยวต้องให้เขาน้ำขลุกขลิก พอเราใส่ เครื่องอะไรไปเขาจะแห้งพอดีพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตักฟองออกก่อนค่ะ มันฝรั่งยังไม่สุกนะคะ ใส่บุยอค่ะนี่คือบุยอค่ะ นะคะบุยอ Gemüse บุยอนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่เลยค่ะ2 ช้อน3 ช้อนแล้วแต่ชอบนะคะจะออกเค็มนิดๆนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเขาสุกแล้วเราจะคนไม่ได้นะจะคนเบาๆได้นะมันจะเละหมด Jetzt ich hab Bouillon rein. โอ้ย Wenn nachher, wenn sie gut kochen, kann man nicht viel rühren, sonst kaputt Kartoffeln. มันฝรั่งต้มได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆที่ใส่บูยอไว้อะใส่ ที่คนไทยก็เรียกอาจจะเรียกคนออะไรคนออะไรเงี้ยก็ได้ผงคนอใช่ไหม นี่เราต้มสุกแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นนะเพื่อนๆเดี๋ยวปิดไฟแล้วทิ้งไว้ให้เย็น Aber jetzt ich habe gut kochen, ich muss kein lassen. Jetzt kann man noch mit Gewürz andere rein. Wenn kalt nachher kann man Bouillon, Mayonnaise rein und เสียเวลา ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราปิดไฟทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วถึงจะมาใส่ มายองเนสนะคะ ใส่มายองเนสกับลูกเสียเวลาบดฝรั่งนะคะ เขาได้ที่นะคะ อย่าต้มให้เขาเละมาก ต้มพอสุก เพราะเดี๋ยวเราพอเราไปคนอะไรเขาจะเละอีก เดี๋ยวพอเราใส่อะไรแล้วเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปจนแห้งนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ มันฝรั่งของสาวบ้านแพ้วก็เริ่มเย็นตัวลงนะคะ เขาจะเย็นตัวช้าหน่อย แต่เขาถึงยังไม่ถึงกับเย็น มาก เราต้องใช้ภาชนะใหญ่ๆนะคะ จะได้คนสะดวกสะดวกนะคะ นี่สาวแพ้วก็จะเริ่มใส่ มายองเนสนะคะเพื่อนๆ มายองเนสใครก็รู้จักเนาะ Jetzt ich habe langsam meine Kartoffeln langsam kalt. Ich mache Mayonnaise rein. Wenn du so viel Sauce, Bouillon kann rausnehmen, wegnehmen, aber nicht schmeißen. Bouillon kann wieder trinken. ถ้าน้ำบูยอมันเยอะเพื่อนๆก็ตักออกนะคะ แล้วเราก็เอาไว้ดื่มนะคะ เพราะคนที่นี่เขาดื่มบูยอกันนะคะ ถ้าอากาศหนาวหรือว่าร่างกายต้องการอะไรพวกเนี้ย สาวบ้านแพ้วเวลาเวียนหัวหรืออะไรเงี้ยสาวแพ้วจะดื่มบูยอค่ะเพื่อนๆใส่เยอะๆค่ะมายองเนส ไม่ต้องขี้เหนียวมายองเนสนะคะ Wenn man Kartoffelsalat viel Mayonnaise drin und nicht geizig mit Mayonnaise นะ Muss viel มันเสียเวลา แล้วก็ใส่เสียเวลาค่ะเพื่อนๆ ใส่วดฝรั่ง คนเบาๆนะคะ คนเบาๆค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วค่อยกินนะคะ แช่ตู้เย็นสัก2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยกิน แล้วก็ ถ้ามีใบต้นหอมฝรั่งอ่ะ ชนิดเหล่าเนาะ คนที่สวิตเขาเรียกชนิดเหล่า ก็ต้นหอมฝรั่งมาใส่ Ich habe auch keine Schnittlauch inne, keine zu Hause. Wenn Sie gerne, kann auch Schnittlauch schneiden. Aber ich habe mag nicht keine Schnittlauch drin, weil Bouillon hat sich schon gewürzt. ถ้าใส่ใบหอมฝรั่งมันก็จะสวยงามขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ถ้าเขาเก็บไว้2 วัน 3 วันเขา ต้นหอมฝรั่งเขาก็จะเหลือง เห็นน้ำเยอะๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะดูดมันฝรั่งเขาจะดูดหมดเลยเพื่อนๆ ถามแพ้วขอชิมหน่อย ความเค็มความมันได้ไหมเขาจะออกเค็มมันนะเพื่อนๆได้แล้วค่ะ ความเค็มก็ได้จากน้ำบูยอน้ำ บูยอหรือคนอไทยแล้วนี่แหละ เนาะ Yes is sehr sehr schmecken sehr lecker. Und dann ich mache im Kühlschrank noch 2, 3 Stunden vor Essen. Und dann diese nachher kommen. Kartoffeln sind, sie sind nehmen auch Soße, was Gewürz rein, bei Kartoffeln, da macht gut. เดี๋ยวมันฝรั่งเขาก็จะดูดพวกน้ำมายองเนสเนี่ยเข้าไปอยู่ในมันฝรั่งด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะทำให้รสชาติอร่อยขึ้นนะคะ เขาจะออกเค็มมันนะสลัดเนี่ย กินอย่างนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเราใส่เสียเวลาแล้วเราไม่ต้องไปกินกับหมูกับเนื้ออื่นก็ได้ แต่ฝรั่งเขาก็แล้วแต่บางคนเขาเข้าไปกินกับ เนื้อย่างปิ้งอะไรเงี้ยแต่ที่สาวแพ้ใส่เสียเวลาลงไปใส่ลูกนี้ลงไปสาวแพ้จะไม่กินกับอะไรแล้วนะ กินแค่นี้เลยแล้วสาวแพ้ก็จะถ่ายใส่ภาชนะเล็กที่แรกใส่อันนู้นแล้วก็มาเทใส่อันนี้คนนะคะเพื่อนๆ สาวแพ้ก็จะเทใส่ภาชนะเล็กเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะกระมังลูกใหญ่นั้นเอามาแค่คนมันจะเข้าตู้เย็นไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะสามแพ้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นสามแพ้วน้ำที่เราต้มเนี่ยมันเยอะใช่ไหมเราก็ตักเขาออกนิดนึงนะคะมันจะเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแห้งๆ เขาจะดูดไปด้วยกัน อร่อยค่ะเนี่ย น้ำบูยอสามแพ้วไม่ได้ทิ้งนะคะเอาไว้กิน Weil so viel Bouillon ich habe raus ein bisschen wegnehmen, aber ich habe nicht schmeißen, ich habe nachher später ich habe trinken. นี่เห็นไหมคะเพื่อนเขาจะเริ่ม แห้งๆกึดๆขึ้นมาแล้วภาษาไทยก็เรียกกึดๆนะ Die wat die Soße vorher fein, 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 jetzt nachher nicht mehr so fein, nachher Kartoffeln auch alles nehmen. เราก็เอาไปแช่ตู้เย็น ให้เขาเซ็ตตัวเข้าหากันแล้วจะอร่อยมากเลยเพื่อนๆนี่สาวแพ้วก็จะเอาไปทำงานอย่างนี้กินแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเนาะสามีสาวแพ้วก็ชอบกินอย่างนี้ค่ะเอาไปเดี๋ยวจะไปฝากแม่หน่อยนึง สาวบ้านแพ้วทำไปให้พี่เขยกินหลายครั้งแล้วพี่เขยบอกอร่อยมากอ้อย นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ให้ที่ดีต่อกันเสมอมานะคะ Ich danke vielen, vielmals für Leute zum Anschauen, was ich kochen. Vielen, vielen Dank. Ade miteinander. บ๊ายบายค่ะ